สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพ้อกัน อีกแล้วนะครับทั้งสองท่านนะครับ วันนี้สไตล์ธนากรกับน้องลินก็มา เหมือนเดิมนะครับ มาที่ จุดเดิมนะครับ วันนี้ เป็นวัน ที่ร่ำรวยกันทุกทุกท่านนะครับ ผมนะครับ เป็นวันร่ำรวยนะครับ วันร่ำรวย วันนี้วันที่ สามสิบนะครับสามสิบนะครับธันวาคมหวยรัฐบาลออกวันนี้นะครับ แต่ ของรัฐบาลนะครับ ให้ไปแล้วนะครับ ของน้องบูมกับต้นมะขามนะครับ ให้ไปแล้วนะครับของน้องบูมก็มี อ่า เก้าสองสองเก้านะครับ กับหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับผม ต้นมะขามก็มีสามห้าเจ็ดนะครับ หรือสามเจ็ดห้านะครับ นี่แหละครับซื้อเลยนะครับ วันนี้นะครับ ตอนเย็นนะครับ ประมาณ ห้าโมงเย็นต่อจากนะครับ หวยรัฐก็จะเป็น หวยฮานอยนะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับหวยฮานอยเราจะไม่ทิ้งนะครับหวยฮานอยเราก็จะให้ทุกวันนะครับ ก็จะมีนะครับ หวยฮานอยมันจะออก ห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงครึ่งนะครับ ต่อจากหวยนะครับหวยรัฐบาลนะครับ ก็มีนะครับอ่าฮานอยวันนี้ก็มีสองศูนย์นะครับ สามสองนะครับ สองหนึ่งนะครับ สามสี่นะครับ สี่สองนะครับ หกสี่นะครับนี่ครับให้เล่นนอยไหนก็ได้นะครับผมนะครับให้เล่นทุกนอยเลยก็ได้มีสามนอยนะครับเล่นดูนะครับ ว่ามันจะออกนอยไหนบ้างนะครับ เมื่อวานไปเข้านะครับ เฉพาะกิจนะครับ อ่าหกหนึ่งไปเข้าเฉพาะกิจนะครับ ก็ เมื่อวานให้รูดหนึ่งเนาะเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานให้รูดหนึ่งนะครับ เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานก็เข้ามานะครับ มีตองหนึ่งก็มีอู้สุดยอดนะครับ ตองหนึ่งนะครับ มีตองหนึ่งด้วยเมื่อวานเนี่ย ให้รูดหนึ่ง มันก็มีนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมขอให้แฟนคลับทุกทุกท่านนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยนะครับสำหรับหวยรัฐบาลนะครับ และก็ไปต่อด้วยฮานอยนะครับฮานอยขอให้ร่ำร่ำรวยๆเงินเต็มกระเป๋าเหมือนเดิมนะครับ ขอให้โดนทั้งสองเลยนะครับเนาะ อ่าขอให้ถูกอ่าหวยรัฐบาลหรือหวยใหญ่นะครับ แล้วก็ อ่าขอให้ถูกฮานอยด้วยอีกนะครับเนาะขอให้แฟนคลับทุกท่าน จงโชคดีมีชัยนะครับ ก็จะมีนะครับฮานอยวันนี้นะครับฮานอยวันที่ ยี่เอ่อสามสิบนะครับสามสิบธันวาคมนะครับ จะมีสองศูนย์นะครับ สามสองนะครับ สองหนึ่งนะครับ สามสี่นะครับ สี่สองนะครับ หกสี่นะครับนะนี่ครับคืออ่าหวยฮานอยวันนี้วันพุธ ที่สามสิบธันวาคมนะครับเนาะ ขอให้พี่น้องพิจารณาด้วยครับเด้อพี่น้องพิจารณาเอานะครับ ว่าอ่า จะเข้าหน่อยไหนแต่ว่ามันการันตีไม่ได้นะครับนะว่าจะเข้าหน่อยไหนนะครับขอให้อ่าเล่นนะครับ เล่นทั้งสามหน่อยเลยนะครับเข้าหน่อยไหนหน่อยหนึ่งก็โอเคนะครับกำไรก็มีนะครับเนาะ ก็ ฝากพี่น้องนะครับ อ่า อย่าไปเน้น เน้นเยอะครับเล่นอ่าพอได้ค่าปลาทูก็โอเคแล้วนะครับเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมเด้อครับพี่น้องเนาะ ก็ วันนี้นะครับ มีโชคสองชั้นนะครับโชคสองชั้นนะครับ คือวันที่สามสิบนะครับ วันที่สามสิบคือวันนี้นะครับตอน อ่าบ่ายสี่โมงก็ได้รู้กันนะครับนะว่า อ่าหวยรัฐบาล ขอให้เข้านะครับช่องสไตล์ธนากรนะครับช่องธนากรก็มีนะครับ อ่าหวยใหญ่ก็มีนะครับอ่า ต้นมะขามสามห้าเจ็ดนะครับนะครับ ต้นมะขามสามห้าเจ็ดนะครับและหวยน้องบูมนะครับน้องบูมจับลอตเตอรี่ได้เก้าสองเก้านะครับ แล้วก็ อ่า ไปชี้ หนึ่งหกนะครับนี่ครับ อย่าลืมนะครับเลขน้องบูมนะครับมีอยู่สองชุดนะเลขน้องบูมชี้หนึ่งหกนะครับแล้วก็จับลอตเตอรี่ได้สองเก้านะครับอย่าลืมกลับหัวนะครับกลับหัวนะครับกลับหัวด้วยนะครับนะครับนะ อ่าถ้าเล่นก็ต้องกลับหัวด้วยนะเก้ากับหกมาคือตัวเดียวกันนะครับเนาะ ก็กลับหัวด้วยนะครับ แล้วก็อ่า สไตล์ธนากรก็มีแต่สิ่งดีๆนะครับมี อ่าโชคลาภนะครับโชคลาภเพื่อมาแบ่งปัน ให้พี่น้องแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับ ได้มาก็มาแบ่งปันนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้แฟนคลับทุกทุกท่านนะครับที่ได้มานะครับเป็นเป็นแนวทางให้คิดดูว่าเออหวยอันนี้อ่าควรจะหนักตัวไหนนะครับนะจะเล่นตัวไหนนะแต่ต้นมะขามนี่โอเคนะครับอาจารย์ต๊อกนะครับอาจารย์ต๊อกมาทำนะครับนะ อาจารย์ต๊อกมาทำเมื่อคืนนี้เนาะ ก็โอเคอาจารย์ต๊อกทำพิธี สุดยอดครับนะครับ ก็ถ้าอาจารย์ต๊อกทำพิธีถ้าเห็นแค่นั้นก็โอเคเลยครับจัดเลยครับไม่มีการเห็นเห็น อ่า เหมือนกันนะครับเห็นเหมือนกันทุกทุก คนเลยนะครับผมแฟนคลับก็เห็นเหมือนกับคนที่อยู่อยู่ที่อ่าต้นมะขามเมื่อคืนเนาะเห็นกันหมดเลยนะครับเนาะ นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ต้นมะขามให้โชคนะครับนะครับเนาะ แล้ววันนี้ จะได้ให้โชคอีกคือตอนเย็นนะครับตอนเย็นนะครับของฮานอยนะครับจะมีตัวไหนบ้างก็มีสองศูนย์นะครับ นะครับ สามสองนะครับ สองหนึ่งนะครับ สามสี่นะครับ สี่สองนะครับ หกสี่นะครับนี่แหละครับ อ่า คือของเย็นนี้นะครับเราจะได้โชคสองชั้นด้วยกันนะครับเนาะขอให้โดนหนักๆขอให้โดนเต็มๆสำหรับแฟนคลับ วันนี้นะครับที่เข้าไป ที่หวยใหญ่นะครับเนาะคือหวยรัฐบาลนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งนั่นแหละแต่เขาเลื่อนมาออกวันที่สามสิบนะครับเนาะเพราะ ตรงกับวันปีใหม่นะครับเนาะ ก็ ขอบคุณมากสำหรับแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับ เข้ามาเป็นกำลังใจให้สไตล์ธนากรกับน้องนลินนะครับ น้องนลินจะอยู่ กับเราตรงช่องนี้ก็ถึงประมาณวันที่หนึ่งนะครับเนาะน้องนลินก็จะขึ้นไปทำงานเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็เหลือแต่สไตล์ธนากรหรือว่าไม่รู้ว่าสไตล์ธนากรจะได้ขึ้นไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับคอยดูคอยลุ้นดูนะครับผม นะครับแต่ สิ่งที่ลืมไม่ได้คือที่ขาดไม่ได้คือ อ่าหวยต้นมะขามกับหวยน้องบูมนะครับมีแค่นี้ครับนะครับเนาะมีแค่นี้ของสไตล์ธนากรมีไม่เยอะนะครับเนาะมีหวยไม่เยอะนะครับแต่ชัวร์นะครับคอยดูนะครับเย็นนี้ ว่าจะเป็นแต่จ่าหรือหมูนะครับเนาะ น้องบูมหรืออาจารย์ต๊อกต้นมะขามนะครับเนาะก็คอยดูนะครับ ก็ ภาวนาให้แฟนคลับทุกทุกท่าน ร่ำรวยนะครับ ถ้าใครเข้ามาดูขอมีโชคมีลาภนะครับ โชคดีมีชัยกันทุกๆท่านนะครับผมนะครับสำหรับเย็นนี้นะครับขอให้เงินเต็มกระเป๋ากันทุกทุกท่านนะครับ นะครับ ก็สำหรับคนไหนที่เข้ามาที่ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะบอกให้เรื่อยๆนะครับผมจะบอกให้เรื่อยๆนะครับ ของฮานอยวันนี้อันนี้คือฮานอยนะครับคือฮานอยนะครับวันที่สามสิบนะครับตรงกับหัวใหญ่นะครับแต่ออกคนละเวลานะครับเนาะ ออกตรงรับคนละเวลาก็โอเคนะครับ ก็มีนะครับสองศูนย์นะครับ สามสองนะครับ สองหนึ่งนะครับ สามสองนะครับ โอ้ยสามสี่นะครับไม่สามสองอ่าสี่สองครับ แล้วก็หกสี่ครับ นะครับนี่คือฮานอยวันนี้นะครับมีสองศูนย์สามสองอ่าสองหนึ่งแล้วก็สามสี่นะครับอ่าสี่สองแล้วก็หกสี่หกคู่เหมือนเดิมครับนะครับ สำหรับแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับนี่คือ หกคู่เหมือนเดิมนะครับ <coughs> นะครับ อ่าสำหรับสไตล์ธนากรก็ อ่าขอขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกทุกท่านแต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม นะครับก็ขอขอบคุณมากสำหรับแฟนคลับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ตลอดเวลานะครับ ก็ไม่ทิ้งกันนะครับ คืออ่าสไตล์ธนากรก็ขอบคุณมากนะครับ ก็วันนี้สไตล์ธนากรขอ อ่า ก่อนจะไปนะครับ สไตล์ธนากรก็จะบอกอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามีตัวไหนนะครับ มีสองศูนย์นะครับ อ่าสามสองนะครับ สองหนึ่งนะครับ สามสี่นะครับ สี่สองนะครับ แล้วก็หกสี่นะครับ นี่คือฮานอยวันนี้นะครับนะครับ เล่นตั้งสามนอยเลยนะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้อ่าสไตล์ธนากรขอขอบคุณแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับ ขออวยชัยขออวยพรนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการนะครับ คิดสิ่งไหนขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ ก็ขอให้เงินเต็มกระเป๋าทุกทุกท่านนะครับอ่าสำหรับวันนี้สไตล์ธนากรสองคนนะครับสองคนกับน้องอรินก็กล่าวคำว่า ขอบคุณครับ